เรื่องเอามาหนึ่ง
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Haki Channel วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เซิร์ฟอะไรฟอง
บล็อก MC สวัสดีคนครับ
blockks.com
นั่นแหละครับสวัสดีคนครับผมไอชแนลวันนี้ผมเล่นเบสบอลซื้อบอลไปแก้ครับทุกคน
โอเค โอเค เซิร์ฟ
<chuckles>
blockks.com เอ้ย mc.com ดิ
ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะเอ๊ยเดี๋ยวแปะ IP ไว้ข้างล่างนะครับคน
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
ใช่ครับทุกคน
โอเค
เดี๋ยวไปเล่นเบสบอล
เรา เล่นเบสบอล โอเค นี่เบสบอลตรงนี้ตัวลายๆเนี่ยอันแรก
เอาอันแรก อันแรกเต็มอันแรกเต็ม
อันสองโอเค
เบสบอล
เอาสีอะไร
เออเอาผิดกูผิดกูผิดแป๊บนึงผิด
โอเคทำไปตอนเลือกสีเสร็จแล้วลงไปเลย
เอาเริ่มเลย
นี่นะ
ไอ้ต้น
ทีมก็สีเขียวนะนี่ข้างบนเนี่ย โอเค
แล้วตอนเริ่มตอนเล่นต้องอัดยาวๆเลยอะอัดแบบยาวๆเลยอะ
แต่ไปตอนเล่นเลยไป
จัดไป
หนึ่งปาบมาละหลัง
มาคุณมาต่อมาเลยคุณ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้เจอมันนะคุณ
ใส่ texture resource pack หลอดแหละสักพีของ เอ้า NPC หายอ่ะ เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
นี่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  นี่
อ๋ออยู่ด้านหลังอ่ะ
มาเลยคุณมา
อันนี้อัปเกรด อันนี้โอเค
เลย แม่ทุกคนแลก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 
ฟองกันเตียง
คุณดรอปไปครับ มาไปคน กันเลยกันเลยเพื่อนคน เพิ่มต่อไปเอาไดมอนด์แล้วก็ระวังคนด้วย
โอเค บล็อกหมดบล็อกหมด
เดี๋ยวกันดูบ้านให้ เดี๋ยวกันบ้านให้ ถ้าผมเล่นผิดพลาดอะไรบอกมาได้นะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งใช่ไหมปื้ม
ใช่
พอเล่นได้ชนะให้ตายแล้วนะปื้ม <laughs>
ฟอร์มมันจะมาหาเรา เตรียมพร้อม
พี่จัดไป คุณเอาไปบุกเดี๋ยวไปบุกสีเหลืองนะคุณ เอาไดมอนด์เอาไดมอนด์
2 เม็ด2เม็ด
ไดมอนด์กี่เม็ด
เฮ้ยจะตกจะตกอัพอะไรอัพอะไร
อัพอัพ อัพเตาเผาเตาเผาเตาเผา
กระเพรา
มันเอาไม่เอาหิวอ่ะหิวอ่ะนะเบคอนเบคอน
โอเคโอเค
เพราะมันเวลามีคนมาบวกไงจะได้บวกง่าย
เอ่ม
ๆก็มาดิครับ
โอเคเก็บ
มาแล้วปุ๊บมาแล้วมันมาแล้ว
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงไปซะ เอาเร็วเลยเอา
เอาเรียบร้อยเตียงเราแตก เรียบร้อยตายเตียงเราแตกแล้วจบแล้ว ขอ save ตัวเข้ามา
เออตกเอาตก
โอเคน่าจะเกิดทางไหน
เดี๋ยวแต่ไปตอน ตาต่อไปนะครับคน
โอเค ไป นี่นะมาตานี้ละเมื่อกี้ ฟองตายก็เลยฆ่าตัวตายออกเลย
มาต่อเลยตาที่สามเดี๋ยวตา
<laughs> skin นี้คุ้นๆหน้าเปล่าทุกคน
เดี๋ยวแต่ไปตอนเล่นเลยนะคน
skin นี้คุ้นๆ โอเคไม่ต้องตัดหรอกมาแล้วเนี่ย ไป
มาต่อคนมาคน ไปเก็บ เดี๋ยวเล่นยาวๆเลยครับคนเล่นมาสองตาพอละ
ขอทองก่อน 4อัน ไม่ใช่ทอง
มีสองอัน
ต้องการเหล็ก โอเค
ไม่เอา
item shop อันนี้ แล้วก
ต่อไปเลยเดี๋ยวกันให้
็ โอเค
กันให้เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ เอาลืมอัด
เอาอยู่ด้านนู้น
อ๋อ โปรแกรมอัดเอ้า โปรแกรมอัด <laughs> โปรแกรมอัด เพิ่ม
โปรแกรมอัดหาย
RIP RIP ปึ๊บ <laughs> อัดไป
ว่าขอเลขหน่อย4อัน
อันนึงขอเดี๋ยวโยนให้ก่อนเดี๋ยวโยนให้ เอาไป ขออนุญาต แก้โปรแกรมอัดแป๊บนึง <laughs> เกมอัดปื้มยามันมานะกันเตียงด้วยกันพอรอนี่เดี๋ยวขอแก้ เกมอัดก่อน เกมอัดมัน เกมอัด แก้ก่อน
อ้าวตก มันไม่ใช่ทีมเรา ไม่อยากฟาสต์บิดแล้วเดี๋ยวจบ
คนเมื่อกี้ว่าเกมอัดเสียแล้วครับคน <laughs> เจ๋งมากเลยคน ปวดหัวเลยครับทุกคน
สองอันสองอันสามอันดิ
เกมอัดมันก็เสีย
สามอันเอาอะไรดี
เกมอัดมันก็
เตาเผา
สามอันก็อัพ
เอามีด
อะไรอะ
คนมันมา เอาไม่ใช่
เอาฮิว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 
เอา เบคอนใช่ปะฮิว
ฮิว
แล้วก็เตาเผาโอเค คนมาอุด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 ยาวๆเลย มันมาละมันมาละ
หนึ่งอันนะมันหนึ่งอัน เดี๋ยวอัพกระดักก่อน
เฮ้ยมันมา ตายละ
อังครับคุณ
ต่อ ต่อ
กิมอ่านมันระวังระวังระวัง มันตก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 มันตายมันตาย
อ้าว โอเคโอเคมันตาย
มันตกมันเหลือเลือดสี่อะแล้วฟันเดียวตายอะ
อ๋อ
<chuckles>
เลือดเหลือ4ก็2 หัวใจดิ
ไปไหม ใช่
คนแรก
เอ้ยมันไปไปไปไหมไปไหม
ของ ไปไหนอะ ปาไปหนึ่งอัน
มันเตียงมันอะมันเตียงมันกากมากเตียงมันกากมาก
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปไป เอาเรียบร้อย
มันมาสี่แล้วมึง
เตียงเราแตกยัง
เตียงแตกมันมาแอบมันแอบมา
แล้วมันมาตอนไหนเนี่ย
แอบมา มันโดดออกมาตรงนี้
อ๋อ
โอ้ทุกคนแพ้เยอะหรอกคน
แพ้อีกแล้วเหรอ
<chuckles> เอาไปเอาไปเล่นดาบเอาไปเล่นดาบก่อน ไหวแหละไหวอยู่แหละต้อง
เอาเพชรไปเอาเพชรมาแลกดาบกับเกาะ
มันไอน้ำเงินมาน้ำเงินมา3 เมตร3 เมตร3 เมตร
ถ้าแลกดาบได้ก็ดี
รอแล้วเกิดแต่รอเกิดมาหนึ่ง20 วิ ระวังนะบุ้มระวังนะตายไม่รู้นะ
โอเคโอเคได้ได้ได้ อันนี้ก็เล่นเบสบอลนะถ้าคลิปแบบนี้
ระวัง
บางก็ murder บางอันก็อะไรอย่างนี้
บางวันนะบางวันครับแล้วแต่อารมณ์
บางวัน
เอ้ยน้ำเงิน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 จะเอาเราเพื่อน น้ำเงินจะมาน้ำเงินจะมา เดี๋ยวอัปดาบให้
เดี๋ยวขอไปเอา emerald ตรงกลางก่อน
เอ้าโอเคอัพละ นึกว่าอัพ
ตายนี่คือจบ สีอะไรแตกอะ
สีเหลือง สีเหลืองมันจะเอาเราเว้ยมันเหลือหนึ่งคน มันเหลือหนึ่งคนสีเหลืองหนึ่งคน
emerald
สีเหลืองหนึ่งคน มันฟ้าบิดมันฟ้าบิด
ฟิตบัส มันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวไปช่วย
มันจะโอ้ยมันตีใจมาก โอ้แตกสวยสวย เกือบตายแล้วคน
มาตัวไอ้สีชมพูมาจากไหนเนี่ย อ้าวไปตายเรียบร้อยฟอง
ล้มนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
พิงทีม
เดี๋ยวต่อไปตอน
เล่นตามใหม่เลยไป
ตายไปนะครับ
นี่ก็ตาต่อไปแล้วไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมแมปมันโล่งๆไม่โหลด แมปไม่โหลดไงล่ะ ขอหาจุดที่แมปโหลดได้ก่อน
มาต่อกันทุกคน มาต่อคน
เคโหลดละ
ไปไปไปคนไปไปไป คน คลิปนี้อาจจะเล่นไปนะ <laughs> เล่นแบบเริ่มใหม่หมดมาก
ใช่ก็เพราะเรากากนั่นเอง
เฮ้ยเราอาจจะชนะนะเว้ยบางครั้งอะถ้าเราแบบดี
ก็ถ้าเราฟุกอะ
เออแต่อันนั้นเราก็พวกนะมึง <chuckles>
การเหล็กอีก
นี่อย่างนั้นอ่ะ ทองทิ้งทำไมเพิ่มทองจำเป็นอะแรงดับได้
เอาไปเถอะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
เป็นนะเฮ้ย
คนส่วนใหญ่เขาชอบทิ้งกันไม่นั้นเดี๋ยวตายมันจะเด้งไปหาคนอื่น
ได้มากี่อัน
อันเดียว เหลืออีก12 13 วิ
อันเดียวเอาไปเอากับดัก
กับดัก แม่เบคอนเหรอหิวเลือดอะ
ไม่มันเป็นไอ้นี่เออฮิวด้วยก็ได้ฮิวด้วยก็ได้แต่
เอาแถวนี้ เอาเป็นหิวเลือดแล้วกัน
ทำไมทำไมวันนี้พูดลิ้นพันอ่ะ เออลิ้นพันว่าวันนี้ ขออภัยด้วยครับทุกคน
เฮ้ยตกโอ้จบละโอเค
ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
3 2 1
วันนี้นะครับ ขออภัยด้วย ลิ้นมันไม่น่าทำไงอะครับทุกคน
ตายเรื่อยๆเลย
เอ้าปุ้มไม่ทำทางดีๆอะ
แลกของก่อน
ทอง2 เม็ด
อันนี้ได้ของละ
ได้หมด
ทุกคนเตียงแตกแล้วข้ามมันข้ามมัน อ๋อจบละ
เข้ามาเข้ามา ไปแต่ไปตอนตาม
เฮ้ยได้เพชร 2
ก็ไม่แล้วไงเพชรเราไปเพชรเรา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 
โอเคโอเค
เราคอยดูปุ้มอยู่
เอ้า วัช
เออ ปื้ม <laughs>
ฮะอยู่เดี๋ยวมาตีกันเฉยเลย มันได้แลกมาเยอะเลย ก็ดีละแลกมาเยอะ เนื่องการ20อันนี้10ไอรอน ที่ขุด
ถ้าอ๋อดูใจ โอ้
ไปเลยดีกว่า
สีเหลืองบุกกับสีเหลืองรถบุกสีเหลืองบุกอยู่
โอเค
สีเหลืองเอาไปแล้วสีเหลืองหนีไปแล้วสีเหลืองไปนู่นแล้ว
แล้วสีฟ้า
ฟ้าอ่อนเหรอ
<laughs> อันเนียนล่ะ
ปุ้มตายยัง
ยัง
ปุ้ม
โอเค
ดาบอะ กระดาษกระดาษกระดาษ
โอเคกระดาษกระดาษ
เล่นกี่รอบเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะก็สีแดงแล้วกัน เห็นเท่ดี มองไม่ป่ะ
ต่อเลยตาที่เท่าไหร่นะปื้มตาที่สี่อะ
ไม่รู้อ่ะนำไปถูก
น่าตาที่สี่ตาที่ห้ามาไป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 
<laughs> มามามาไปไปไป item shop
มาม่ามาม่า อร่อยอร่อย
ป้องกันเตียงเดี๋ยวไป
<clears throat>
ไหนอะเพชรอยู่นู่น
ได้ละ
อ้าววิ่งวิ่ง เซฟต่างประเทศจริงๆแหละ
อ๋อสีเทาอ๋ออ๋อ
อ้าวหมด
ทุกคนนี่ไม่เขียนอะไรไหมคน
อะไรคือสีเทา
ก็สีเทามันมาแล้วมันก็ตกไปตาย
ใช่เหรอ สีเทามาแล้วตกตาย
มันโดดมันน่าจะโดนฆ่าตัวตายมากกว่า
ไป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  อันนี้โอเคมีฮิวเลือดแล้วใช่ป่ะ โอเค ฮิวเลือดขั้นสอง
ได้ดาบ
ต้องการบล็อก รอทองเอ้ยต้องการเหล็ก ทองขอทองหน่อยหนึ่งอัน จะไปบุกละ
ได้นะมันได้
มันมาฟองมันมา
2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ด
เอามันตกตายเอา
<chuckles> เดี๋ยวอัพเกาะให้เอาเกาะดีกว่า เกาะได้อึด สู้ได้ง่าย
หุยเกือบตกตาย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาตก ไม่มีอะไรในตัวโอเค หนึ่งเกิดปรับ ฟองมันมา ใช่ด้วย
ผมอาจจะเงียบนะผมหมูมันนี่อ่ะ ผมแขนเงียบไปแล้วครับ
มันกินแอปเปิลทอง แอปเปิลทองมันทำอะไรก็ได้เอาหาไม่เจออ๋อ อะไรเนี่ย
ได้อะไรมั่ง
ได้ทองเหล็กกับทองเอาไป ไม่ได้บล็อกหมด เอาของ ถ้าจบตอนนี้ก็จบคลิปเลย
9 นาทีแล้วหนึ่ง 9 นาทีแล้วอ่ะ อ่ะต่อทุกคน3คลิป <laughs> สามเนี่ย3วิดีโออ่ะวิดีโอแรก1 นาที กว่า
มันโดดลงไป เอ้าโดดตามมันทำไมเนี่ย โอเค มาเกิดละ ของ
เรียบร้อยแล้วบุ้มเรียบร้อยแล้ว
เตียงมันแตกเหรอ
อ่า
โอเค มันเกิดยัง มันตายเลยเหรอ ยัง
มา
ตาย
สวย กะแกไม่มีสิทธิ์มาบุกบ้านฉัน
โอเค
ไปเอาน้ำมันกันนะควันทุกคนครับไปเอาน้ำมันกัน
เฮ้ยเตียง
ดูซิว่ามันได้มีกี่เม็ด โอ้4 เม็ดตุ้ม เลยอัพดาบเพิ่มกันนะครับทุกคน
จะไปบุกแล้วน่ะ
เดี๋ยวอัพดาบก่อน อัพไปเลยนะทุกคน ปิ้งเคสพวกคน
ว้าว ดาบ
ช้ำนิดนึงนะ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแหละ กลับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง
มัน ไม่ต้องสนนะคนมันเพื่อนทักมา <laughs> เฮ้ยอย่าทักมาเลย มันขึ้นมานะ
เมื่อกี้ใส่ยำโพมาฆ่าบ้านเราสินะ
มันขึ้นนานจังเลยนะอ๋อ ทำตรงนะคน
เราตาย <laughs> ตาย
คน
ออกมาจบคลิป
ไม่เข้ม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชม
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายหนุกไหม โอเคหนุกกดใจให้หน่อย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
บาย
ถ้าชอบเป็นวอลก็ สามารถบอกกันได้นะครับทุกคนบ๊ายบาย
สกินเท่ไหม